โรคสมองเสื่อมของแม่ลังย่ำแย่ลง ตอนนี้แม่ลังเริ่มสูญเสียการรับรู้ไปแล้วครับ
ฉันอยากตามมันไป
แม่ ตรงนั้นไม่มีใครนะคะ
ฉันอยากตามมันไป
แม่ฉันมี sixth sense นะคะ แกเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น
จากผู้สร้างภาคต่อหนังทำเงิน Don't Look Back
ฮาฟิส ช่วยฉันทีได้ไหม ฉันอยากพาแม่ออกจากบ้านพักคนชรา
แต่แม่คุณไม่อยากไปจากหมู่บ้านนี้ไม่ใช่เหรอ
ผมขอร้องล่ะ คุณอย่าโยงเรื่องนี้เข้ากับเรื่องสิ่งเร้นลับเลย
การทำของย่อมพัวพันกับมนต์ดำ เหตุผลก็ไม่ซับซ้อน นั่นก็คือต้องการล้างแค้น
แกพาใครมาด้วยนะ ใครที่โกหกมันต้องลงนรกอเวจี
ภาพยนตร์สุดหลอนโดยปีแอร์อังเดร
อย่าตามมารังควานครอบครัวของข้า ห้ามแตะต้องลูกหลานข้า
ยังไงฉันก็ต้องพาแม่ไป
ถ้าแม่คุณเป็นอะไรไปกลางทาง คุณจะทำยังไง
ยินกับมนุษย์อยู่ร่วมกันไม่ได้
ญินตามติด
นั่นใครกัน ทำไมพวกมันเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีแล้ว
17 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์